ช่วงนี้ได้ยินหลายคนนะครับพูดถึงว่าค่า ad หรือว่าค่าโฆษณาเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนขายของคนทำธุรกิจอย่างเราจะอยู่ยังไง วันนี้ผมจะพาไปทำความเข้าใจกลไกในเรื่องของการลงโฆษณา และในเรื่องของการบริหารงบประมาณโฆษณา ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด และแนะนำการใช้เครื่องมือนะครับในการทำโฆษณายิง ad นี่แหละให้เราคุ้มที่สุดซึ่งจะเป็นยังไงวันนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเราสอนเสร็จแล้วนักศึกษาก็จะเอาความรู้ใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับ ซึ่งเราเสียดายนะครับไม่อยากให้จบอยู่แค่นั้นเลยเป็นที่มาครับที่วันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังในช่องแห่งนี้ฉะนั้นก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจและการตลาดดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สนับสนุนผมได้ง่ายๆ โดยการช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยมันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของผมมากขึ้น ทุกครั้งที่เราพูดถึงคำว่าการตลาดเนี่ยหลายคนจะนึกออกอยู่คำเดียวนะครับก็คือทำโฆษณา ยิงโฆษณาให้มีลูกค้าเห็นมากที่สุด เพราะถ้าลูกค้ายิ่งเห็นเรามากเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าคนก็น่าจะยิ่งมีโอกาสตัดสินใจซื้อสินค้าของเรามากขึ้นเท่านั้นนี่คือความเข้าใจของหลายๆคนถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่คุณเข้าใจกันแบบเมื่อกี้นี้เนี่ยที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เราเรียกว่าการตลาดแบบดั้งเดิมหรือว่า traditional marketing ครับทำไมถึงใช้คำว่าการตลาดแบบดั้งเดิมก็เอาง่ายๆนะครับลองคิดตามดู ในอดีตเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำการตลาดหรือว่าลงโฆษณา ที่จะสามารถแบ่งแยกกลุ่มลูกค้า หรือว่าความสนใจแล้วก็พฤติกรรมของลูกค้าได้เลย และในเมื่อมันไม่สามารถแบ่งได้เนี่ยนักการตลาดเลยมีวิธีเดียวที่ทำได้ นั่นก็คือต้องพยายามทำให้มีคนเห็นมากที่สุด แล้วก็เยอะที่สุดเพื่อหวังว่าคนที่เห็นจำนวนเยอะๆนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วจะกลายมาเป็นลูกค้าที่ซื้อจริงเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่งก็คือมีคนเท่านี้เนี่ยที่ตัดสินใจมาเป็นลูกค้าของเรายกตัวอย่างเช่นในสมัยก่อนเมื่อแบ่งแยกลูกค้าไม่ได้ที่เราทำได้ก็คือการลงโฆษณาในทีวี วิทยุติดป้ายโฆษณาบนทางด่วน เพื่อหวังว่าคนที่เห็นเยอะๆเยอะๆเนี่ยอาจจะเห็นสัก 10 ล้านคน น่าจะมีสักประมาณ 1,000 หรือว่า 10,000 คน คืออาจจะน้อยกว่า 1% ด้วยซ้ำไปที่เห็นโฆษณาแล้วตัดสินใจมาเป็นลูกค้า แต่ว่าในปัจจุบันครับนั่นอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดอีกต่อไป เพราะในโลกปัจจุบันเรามีเครื่องมือทางการตลาดอื่นๆ ให้เลือกใช้มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่คนเล่นโซเชียลมีเดียกันเป็นหลักเนี่ยอย่างเช่น Facebook Instagram หรือว่าจะคุยกันก็คุยผ่านแชทใน Messenger เราจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันอยู่ในโซเชียลมีเดียซึ่งในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มมันเป็นเทคโนโลยีที่มันสามารถบอกได้ว่าคนคนไหนชอบอะไรสนใจอะไรไม่สนใจอะไร ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่าถึงวิธีการทำการตลาดผ่าน ad บน Facebook หรือว่า Instagram หรือว่า Messenger ซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยจะมีโอกาสได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่ามีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Click to Message เข้ามาด้วย ซึ่งคืออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนครับ คือการลงโฆษณาในปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกกลุ่มลูกค้าแบบเฉพาะเจาะจงได้เลย เพราะพวกเขาคือคนที่ใช้โซเชียลมีเดียยกตัวอย่างเช่นสมมติผมทำอุปกรณ์เครื่องครัวมาขายนะครับผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าโฆษณาของผมเนี่ยอยากให้ไปปรากฏให้เห็นเฉพาะคนที่มีความสนใจ ในเรื่องการทำอาหาร วิธีการนี้เนี่ยจะทำให้ผมประหยัดเงินโฆษณาได้อย่างมากนะครับเพราะว่าจากแต่ก่อนต้องจ่ายเงินโฆษณากี่บาทไม่รู้ให้คนเห็นเยอะๆแล้วก็คนพวกนี้สนใจไปซะทุกอย่างเลยน่าจะมีแค่น้อยคนนะครับที่สนใจเรื่องการทำอาหารแล้วคนเหล่านั้นก็อาจจะมีแค่จำนวนหนึ่งที่มาเป็นลูกค้าของผมสังเกตให้ดีนะครับตอนที่ผมเลือกกลุ่มเป้าหมายไม่ได้ผมต้องจ่ายเงินแทบจะถล่มทลายให้ทุกคนได้เห็นดังนั้นหมายความว่าผมเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับให้กับคนที่ไม่สนใจจริงๆแค่การเลือกกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ว่านี่คือคนทั้งหมดนะนี่คือคนที่สนใจแค่การทำอาหารผมบอกว่าผมขอจ่ายค่าโฆษณาให้เฉพาะคนกลุ่มนี้เห็นได้ไหมแค่นี้ก็เป็นการ optimize เรื่องของงบประมาณการทำการตลาดของเราได้เยอะแล้วนะครับจริงๆไม่ได้จำเป็นว่าแค่เฉพาะการยิง ad บนโซเชียลมีเดียนะไม่ว่าคุณจะทำช่องทางไหนออนไลน์หรือออฟไลน์ใช้กลยุทธ์นี้ไปปรับใช้ได้ทั้งสิ้นเราเรียกสิ่งนี้ว่าการเลือก audience หรือว่าเลือกกลุ่มเป้าหมายของการทำการตลาดครับแต่ว่าตอนนี้ถ้ายิง ad บน Facebook Instagram หรือ Messenger เราจะสามารถทำได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Click to Message ซึ่ง Click to Message เนี่ยคือฟังก์ชันที่จะทำให้คนที่เห็นโฆษณาเราเนี่ยแล้วสนใจสามารถกดคลิกนะครับเพื่อคุยพิมพ์ข้อความกับเราได้ทันทีซึ่งตรงนี้เนี่ยขีดเส้นใต้นะครับว่ามีประโยชน์อย่างมากในการปิดการขายถ้าทุกวันนี้ลูกค้าเนี่ยเห็นโฆษณาแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อยังมีข้อสงสัยอยู่หรือว่ามีอะไรที่อยากจะพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคุยกับเราได้ในทันทีลองคิดดูนะครับถ้าเราแค่ลงโฆษณาอย่างเดียวหรือว่าไปโฆษณาขายของบนช้อปปิ้งแพลตฟอร์มอื่นๆถ้าลูกค้าเห็นสินค้าเราแต่ยังไม่ตัดสินใจยังไม่แน่ใจเขาก็อาจจะเมินหนีไปได้ทันทีเพราะคนไทยส่วนใหญ่มีนิสัยชอบแชทชอบสอบถามชอบพูดคุยก่อนจะตัดสินใจซื้อครับและที่สำคัญลูกค้าบางคนยิ่งถ้าได้คุยก่อนแล้วด้วยเนี่ยอาจจะตัดสินใจซื้อมากกว่าชิ้นเดียวก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นบางทีแค่คุณลองปรับโฆษณาให้ตรงกลุ่มไม่ต้องเอาไปให้คนที่ไม่สนใจเอาเฉพาะคนที่สนใจเท่านั้นแล้วไอ้คนที่สนใจเนี่ยเห็นโฆษณาแล้วเปิดโอกาสให้เขาได้ทักให้เขาได้พูดคุยให้เขาได้สอบถามแค่นี้ก็อาจจะทำให้ยอดขายปังกว่าที่เคยเป็นมาได้หลายเท่าแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือเทคนิคแล้วก็แนวคิดพื้นฐานในการลงโฆษณาในการทำการตลาดสมัยใหม่ก็คือตั้งแต่ที่โลกเราเข้าสู่ยุคดิจิตอลนี่แหละครับหลายคนอาจจะได้ยินเรื่องนี้เป็นครั้งแรกก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับคนที่เคยรู้อยู่แล้วพอได้ยินมาบ้างแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นการทบทวนแล้วก็ลองไปสังเกตการทำการตลาดของตัวเองดูนะครับว่าเราทำทั้ง2เรื่องนี้ทั้งเรื่องการเลือกกลุ่มลูกค้าได้ดีพอแล้วหรือยังหรือลูกค้าเกือบจะสนใจแล้วแต่หนีเราไปเพราะไม่ทันได้สอบถามไม่ทันได้พูดคุยกับเราแล้วหรือเปล่าผมว่าเรื่องนี้ครอบคลุมพื้นฐานแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นภาพกันแบบชัดเจนแน่นอนนะครับคงจะจบคลิปวิดีโอนี้อธิบายพื้นฐานกันประมาณนี้ก่อนใครอยากจะให้เล่าให้ฟังเชิงลึกมากขึ้นว่าการกำหนด audience เป็นยังไงหรือว่าการใช้ tool ใช้เครื่องมือในการยิง ad เนี่ยเป็นอะไรรายละเอียดยังไงบ้างเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะอยากฟังกันไหมถ้าอยากฟังลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผมจะได้ดูว่าเอ๊ะควรจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกขึ้นมาลงรายละเอียดเชิงลึกเพิ่มเติมหรือเปล่าสำหรับตอนนี้ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามนะครับกดกระดิ่งกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดความรู้การตลาดดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อยากจะสนับสนุนให้กำลังใจผมช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับมันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของผมมากขึ้นและเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรนอกจากนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ